อย่างงี้
อย่างนี้
อย่างงี้มันดู
ค่อยแนวพี่แสนหน่อย
อาชีพมา นี่ตะโย
กับตาโอ
ตะโอเป็นนักร้องเป็นอะไรมีวงตัวเองไหมเนี่ย
นักร้องไงเลยเนี่ยดูผมนะนักร้องไหม
นักร้องไหมนักร้องไหมหรือว่าอะไร
เป็น stage ครับ
เป็น stage เหรอ
ครับ
ทีมงาน
ทีมงาน
ทีมงานเหรอ
วงดนตรีครับ
ของ
วงอะไรวงอะไร
พี่แสนครับพี่แสนครับ
วงอ๋อวงพี่แสนเองเหรออ๋อนี่วงพี่เลยเหรอพี่
ลูกน้องพี่เหรอ
ใช่ครับ
ลูกน้องพี่เลยเหรอ
เขามีซิงเกิลเป็นของตัวเองนะครับพี่
เหรอฮะ
เฮ้ย
ครับผมชื่อเพลงอะไรนะ
มีซิงเกิลของตัวเองด้วย
ชื่อเพลง
ซิงเกิลครับ รักปนทุกข์ครับ
รักปนทุกข์
เคยคิดไหมว่าเราอยากจะฆ่าพี่แสนแล้วเรามาแทนพี่แสน สักวันหนึ่งสักวันหนึ่งไม่นะ
งานของคุณคือทำอะไรครับ
จัดกีตาร์อะไรเนี่ยครับครับผม
เอากีตาร์ไปวางปุ๊บต่อแจ็คให้พี่เขาอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เขาทำทุกอย่างครับทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างพี่
ปุ้ยอย่าเครียดปุ้ยขมวดคิ้วตลอด
คงเครียดเรื่องผมมาพี่ว่า โอเคนะ
โอเคโอเค
อันนี้เป็น backstage นะของพี่แสนเองนะของพี่แสนเองว่าไงนะ
backstage ของพี่แสน พี่โยพี่โย
เรียกพี่ได้ไหมครับ
ได้เรียกพี่ก็ได้
ครับ
ว่าไงพี่ ว่าไงพี่
ครับผมเนี่ย ครับ
เอาละเว้ย
ทำอะไรที่ไหนลูกพี่
ก็ตอนนี้ก็รับงานเขียนเพลงครับ
เฮ้ย
คือเป็นนักแต่งเพลงว่างั้นเถอะ
ครับผม
เหมือนพี่ชมพูอะไรอย่างงี้
ครับ
ถามจริงเพลงที่พี่ชมพูแต่งเป็นยังไงดีไม่ดี
เอ๊ะ
ถามงี้ก็ต้องบอก
ไม่ พี่แกแต่งเพลงไหนบ้างครับพี่แกแต่งเพลงไหนบ้างครับ แต่งดีครับแต่งดี
แต่งดีนะ
พี่โยแต่งเพลงไหนบ้างนี่
เพลงที่คุณแต่งอ่ะ
ที่เราพอจะรู้จัก
ไม่มีเลยครับ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนแล้วคุณรักแต่งเพลงไหมอ่ะ
สักเพลงไม่สักเพลงเลย
ผมเพิ่งจะมาประกอบอาชีพนี้แล้วก็จะ
อ๋อ
ครับผมครับ
คือหมายความว่าอยากจะเป็นนักแต่งเพลงต้องบอกงั้นรับจ้างใครอยากมีเพลงแต่งมาบอกผมว่างั้น
ครับแล้วก็ จัด ถูกต้องครับ
ถูกต้องเลยโอเคเอาสักเพลงนี้ตัวอย่าง
ครับ ผมยาวรุงรังเหมือนเสกโลโซ ผมไม่ได้โมเหมือนสมรักคำสิงผมพูดความจริงผมพูดจริงๆผมมันโสดสิงสิง โสดเหมือนพี่เสกโลโซ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้มีใครบอกว่าเราเสียงเหมือนแสนไหมไม่เยอะนะโอเคพี่แสนครับ
เยอะครับ
เป็นเพลงที่เหมาะมากกับคู่นี้ ไม่มีอะไรจะคุยกับมันแล้ว
ใช่ครับใช่
ผมคิดว่าผมไม่มีอะไรจะคุยกับเขาเลย
ผมก็ไม่คุยเหมือนกัน
โอเค มากรรมการเลือกก่อนนะฮะกรรมการเลือกก่อน เอหรือเบ ครับ คุณพี่ตั๊กให้เหรอครับเอานี่ไงคุณชูน้ำเงินน่ะ
อ๋อมันมึนไปหมดเลยอะครับพี่
ชูผิดเหรอ
หยิบผิดหยิบถูกไปหมดเลย
ไม่เป็นไง
ฟังโออ่ะ
ชอบเลย
ถูกใจ feeling ดีอะค่ะเขาอยู่ใน
อ๋อ
feeling เขาไม่สนใจใครทั้งนั้นเลย่เขาอยู่กับตัวเขาเองไม่รู้นะดิฉันหลงคุณมากเลยค่ะคุณโอชอบมาก
ใช ชอบ นะชอบนะ
ชอบจริงๆเลย
อ๋อ
ยินดีแทนพี่แสนด้วยนะคะวันนี้แบบว่าเงาเสียงพี่แต่ละคนนะคะ
พี่หอมพี่หอม
หอมอยากให้คุณโอเข้าไปรอบต่อไปหอมอยากฟังเสียงเขาอีก
แต่คุณเลือกพี่โยเนี่ยทำไม
จำเป็นต้องเลือกพี่โยเพราะว่า คุณโอปิ้นแล้วปิ้นอีกนะคะก็คือแบบพี่โอวันนี้ดนตรีมันเล่นไม่ดีแล้วมันพาพี่โอเพี้ยน
ใช่ใช่โอเค
ผมให้คุณโอในเรื่องของหัวจิตหัวใจเกินร้อย
โอ้โหเกินร้อยอ่ะ
ครับแต่ว่าวันนี้คุณโยเหนือกว่าเยอะ
โยเหนือกว่าเนาะ
ผมว่าเสียงเนี่ยคล้ายเพียงแต่ว่าพอโน้ตมันหลุดไปมันเลยทำให้เสียงไม่ค่อยเหมือน
นี่
แต่คุณโยนี่ได้ลูกพลังโอ้โหพลังกับ feeling เขามาถึงเขาจะดูเหมือนคนขายลอตเตอรี่แต่พลังเนี่ยเขาดีมากเลยนะฮะเดี๋ยวมันแน่ฮะคู่ชิง
เฮ้ยมีคนเตรียมแล้วเว้ยมีโค้ดเว้ย
สอนใหญ่เลยสอนใหญ่เลยสอนใหญ่
โค้ด
มีโค้ดมีโค้ด
ดาว
พี่ดาวพี่กิ๊กเรียก
คุยอะไรใต้ถุนงั้นแหละคุยอะไร
สอนอะไร
สอนเรื่องอะไร
บอกวิธีสระผมครับบอกวิธีสระผมครับ
โอ้
เขาอาจจะไม่โดนแป้งก็ได้ไปสอนวิธีสระผมเขาทำไม
ไม่พูด
ไอ้นี่ก็เรียบร้อยไงครับพี่ครับ
ครับพี่อยู่นั่น
พี่ยมโบ
ผมว่าคุณโอ๋อะเสียงใช้ได้
เสียงใช้ได้โอเค
แต่ว่า
คือเสียงของเขา
เวลา ขึ้นสูงอ่ะจะคน control ไม่อยู่มันเลยปิ้นนิดหน่อยเท่านั้นเองก็ถ้าฝึกร้องบ่อยๆฮะมันก็จะดี
คุณโอ๋ต้องฝึกร้องบ่อยๆครับ
ครับ
ของพวกนี้เป็นทักษะเนาะ
ส่วนคุณโยก็ดีครับ
อยู่แล้ว
ดีครับแล้วก็ผมว่าน่าจะสูสีครับคู่ชิง